ตามไปคอมเมนต์นะคะ ตามคอมเมนต์ไปที่บ้านของเพื่อนด้วย เป็นการสร้างนะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์และก็ขยายโปรไฟล์ของเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้พวกเราจะต้องทำทุกวันนะคะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ การไลฟ์สดเป็นเรื่องอันดับหนึ่งนะคะของการทำงานนะคะ อันดับหนึ่งของการทำงานเลยนะคะ เพื่อเรานะคะจะได้รายงานตัวว่าก็มาพูดคุยทักทายเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ประภานีให้ดูบรรยากาศนะคะ วันละ1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของประภานีปูนเฉลียวตามไปคอมเมนต์นะคะ ตามคอมเมนต์ไปที่บ้านของเพื่อนด้วย เป็นการสร้างนะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์และก็ขยาย โปรไฟล์ของสวัสดีค่ะ การไลฟ์สดเป็นเรื่องอันดับหนึ่งนะคะของการทำงานนะคะ อันดับหนึ่งของการทำงานเลยนะคะ เพื่อเรานะคะจะได้รายงานตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ประภานีภูลเฉลียวมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆนะคะ ของเรานะคะ ขยายโดยการ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ ขยายคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ นะคะ เราก็จะต้องกลับไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ ตอบแล้วก็กลับช่องของคุณคิดอะไรอยู่ในทุกๆเช้านะคะ แล้วก็คลิปเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้พวกเราจะต้องทำทุกวันนะคะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้พวกเราจะต้องทำทุกวันนะคะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะคือการไปตอบคอมเมนต์เพื่อนใต้คลิปนะคะ เวลาเราโพสต์ขึ้นไปนะคะ โพสต์ ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความโพสต์ภาพนิ่งนะคะคือการไปตอบคอมเมนต์เพื่อนใต้คลิปนะคะ เวลาเราโพสต์ขึ้นไปนะคะ โพสต์ ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความโพสต์ภาพนิ่งนะคะ การไลฟ์สดเป็นเรื่องอันดับหนึ่งนะคะของการทำงานนะคะ อันดับหนึ่งของการทำงานเลยนะคะ เพื่อ เรานะคะจะได้รายงานตัวว่าสวัสดีค่ะ โพสต์นะคะ ไปถามกูรูผู้รู้นะคะในเรื่องต่างๆ ซึ่งบางครั้งการทำงานนะคะ เราก็ต้องศึกษาในกฎในนโยบายนะคะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้พวกเราจะต้องทำทุกวันนะคะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะวันละ1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของประภานีปูนเฉลียวสด ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ทุกๆคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็พบปะกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็มี ยอดวิวปังๆนะคะแล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขและก็มี ยอดวิวปังๆนะคะแล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสุด ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะทุกๆคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็พบปะกันเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สั้นคลิปยาวนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้ รู้จักกันทั้งหลังบ้านและหน้าบ้านนะคะมีปฏิสัมพันธ์นะคะคือคุยทักทายนะคะคุยกันภาษาชาวครีเอเตอร์ที่ทำงานร่วมกัน ขอบคุณสำหรับมิตรภาพในทุกๆวันที่มาเจอกันในไลฟ์ นโยบายของ Facebook นะคะ เพราะทั้งนี้นะคะถ้าเราทำผิดนะคะก็จะเป็นการละเมิดด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพูดขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ซึ่งประภานีเองก็มาเป็นครีเอเตอร์นะคะแล้วก็มา ตอนนี้นะคะมาไลฟ์สดทุกวันนะคะตามไปคอมเมนต์นะคะตามคอมเมนต์ไปที่บ้านของเพื่อนด้วยเป็นการสร้างนะคะสร้างปฏิสัมพันธ์แล้วก็ขยาย โปรไฟล์ของเราทำงานนะคะ ซึ่งในอันดับ2ข้อคือในเรื่องของการ โพสต์คลิปนะคะคลิป ภาพนิ่งนะคะโพสต์ในโพสต์นะคะ ไปถามกูรูผู้รู้นะคะในเรื่องต่างๆซึ่งบางครั้งการทำงานนะคะเราก็ต้องศึกษาในกฎในนโยบายนะคะ การไลฟ์สดเป็นเรื่องอันดับหนึ่งนะคะของการทำงานนะคะอันดับหนึ่งของการทำงานเลยนะคะเพื่อ เรานะคะจะได้รายงานตัวว่า คลิปสั้นคลิปยาวนะคะก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ นะคะเราก็จะต้องกลับไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ ตอบแล้วก็กลับโพสต์นะคะ ไปถามกูรูผู้รู้นะคะในเรื่องต่างๆซึ่งบางครั้งการทำงานนะคะเราก็ต้องศึกษาในกฎในนโยบายนะคะ นโยบายของ Facebook นะคะ เพราะทั้งนี้นะคะถ้าเราทำผิดนะคะก็จะเป็นการละเมิดด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพูดสด ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะทุกๆคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็พบปะกันเพียงเท่านี้นะคะก็มาพูดคุยทักทายเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ประภานีให้ดูบรรยากาศนะคะ นะคะ เพื่อนๆหลายคนก็เข้ามาทักทายนะคะมาพูดคุย ในไลฟ์สดทุกวันนะคะก็ขอบคุณอย่างสูงยิ่งเลยนะคะ การไลฟ์สดเป็นเรื่องอันดับหนึ่งนะคะของการทำงานนะคะอันดับหนึ่งของการทำงานเลยนะคะเพื่อเรานะคะจะได้รายงานตัวว่านะคะ เพื่อนๆหลายคนก็เข้ามาทักทายนะคะมาพูดคุย ในไลฟ์สดทุกวันนะคะก็ขอบคุณอย่างสูงยิ่งเลยนะคะช่องของคุณคิดอะไรอยู่ในทุกๆเช้านะคะ แล้วก็คลิปสั้นคลิปยาวนะคะก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ นะคะเราก็จะต้องกลับไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ ตอบแล้วก็กลับสั้นคลิปยาวนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้ รู้จักกันทั้งหลังบ้านและหน้าบ้านนะคะมีปฏิสัมพันธ์นะคะคือขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ซึ่งประภานีเองก็มาเป็น creator นะคะแล้วก็มา ตอนนี้นะคะมาไลฟ์สดทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะซึ่งเรื่องราวต่างๆที่เราพูดคุยกันนะคะอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะเราก็ต้องไปถามขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ซึ่งประภานีเองก็มาเป็น creator นะคะแล้วก็มา ตอนนี้นะคะมาไลฟ์สดทุกวันนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขและก็มี ยอดวิวปังๆนะคะแล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะช่องของคุณคิดอะไรอยู่ในทุกๆเช้านะคะ แล้วก็คลิปสั้นคลิปยาวนะคะก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ นะคะเราก็จะต้องกลับไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ ตอบแล้วก็กลับ นโยบายของ Facebook นะคะ เพราะทั้งนี้นะคะถ้าเราทำผิดนะคะก็จะเป็นการละเมิดด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพูด ขอบคุณทุกการรับชมนะคะซึ่งเรื่องราวต่างๆที่เราพูดคุยกันนะคะอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะเราก็ต้องไปถามสด ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะทุกๆคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็พบปะกันเพียงเท่านี้นะคะวันละ1ชั่วโมงนะคะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของประภานีปูนสิริตามไปคอมเมนต์นะคะตามคอมเมนต์ไปที่บ้านของเพื่อนด้วย เป็นการสร้างนะคะสร้างปฏิสัมพันธ์และก็ขยาย โปรไฟล์ของ partner นะคะ เราจะต้องไม่ทำอะไรที่ผิดต่อกฎต่อซึ่งวันนี้ก็มานั่งอยู่ที่ ศาลาน้อยๆนะคะ ศาลานั่งเล่นน้อยๆนะคะ อยู่ที่ต่างหมู่บ้านนะคะ ของ partner นะคะ เราจะต้องไม่ทำอะไรที่ผิดต่อกฎต่อของเรานะคะขยายโดยการ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะขยายซึ่งวันนี้ก็มานั่งอยู่ที่ ศาลาน้อยๆนะคะ ศาลานั่งเล่นน้อยๆนะคะ อยู่ที่ต่างหมู่บ้านนะคะ คือการไปตอบคอมเมนต์เพื่อนใต้คลิปนะคะเวลาเราโพสต์ขึ้นไปนะคะโพสต์ ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อความโพสต์ภาพนิ่งนะคะคือการไปตอบคอมเมนต์เพื่อนใต้คลิปนะคะเวลาเราโพสต์ขึ้นไปนะคะโพสต์ ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อความโพสต์ภาพนิ่งนะคะตามไปคอมเมนต์นะคะตามคอมเมนต์ไปที่บ้านของเพื่อนด้วย เป็นการสร้างนะคะสร้างปฏิสัมพันธ์และก็ขยาย ขยายโปรไฟล์ของโค้ชนะคะ ไปถามกูรูผู้รู้นะคะในเรื่องต่างๆ ซึ่งบางครั้งการทำงานนะคะ เราก็ต้องศึกษาในกฎในนโยบายนะคะ สั้นคลิปยาวนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้รู้จักกันทั้งหลังบ้านและหน้าบ้านนะคะ มีปฏิสัมพันธ์นะคะ คือคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เราก็จะต้องกลับไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ ตอบแล้วก็กลับ ซึ่งวันนี้ก็มานั่งอยู่ที่ศาลาน้อยๆนะคะ ศาลานั่งเล่นน้อยๆนะคะ อยู่ที่ต่างหมู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ของ partner นะคะ เราจะต้องไม่ทำอะไรที่ผิดต่อกฎต่อตามไปคอมเมนต์นะคะ ตามคอมเมนต์ไปที่บ้านของเพื่อนด้วย เป็นการสร้างนะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์แล้วก็ขยายโปรไฟล์ของนะคะ เพื่อนๆ